หาเห็ดค่ะพี่น้องสวนหลังบ้านค่ะ มื้อเช้าเจอดอกหนึ่งค่ะ มื้อนี้ก็สิไปหาต่อจ้ะ ไปค่ะไปกันจ้ะ เห็ดปวกดอกกำลังตูมค่ะพี่น้องนี่ดอกหนึ่งค่ะ กำลังสวยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ วันนี้มาเลาะเห็ดปวกค่ะ นี่ค่ะ ขางามๆจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องต้นนี้โรยละค่ะต้นนี้ แค่ละ จ้ะ ดอกกำลังสีโรยจ้ะพี่น้องนี่ค่ะ ได้ยินแต่เสียงอึ่งเด้อพี่น้องอึ่งหลายหลายๆค่ะอยู่ฝั่งสระเนาะค่ะเนาะ เสียงอึ่งค่ะเห็ดปวกกำลังบานค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ได้หลายดอกอยู่จ้ะ เห็ดปวกดอกงามๆค่ะพี่น้อง เห็ดปวกดอกงามๆจ้ะพี่น้องนี่ค่ะได้หลายดอกอยู่จ้ะ ได้หม้อแกงหนึ่งจ้ะพี่น้องนะคะ ได้หม้อแกงหนึ่งพอดีแล้วเนาะค่ะ ดอกอยู่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ฝั่งนี้สิเป็นสระนะคะเป็นสระค่ะ อึ่งหลายค่ะอึ่งหลายอึ่งห้อง ได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ไปจ้ะ เลาะอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพื่อมี จ้ะ ปกติเพิ่นสิออกหลายอยู่เลยค่ะ แต่นี่ออกน้อยๆค่ะ เบิ่งทางนี้ก่อนนะคะ ปกติทางนี้ก็สิออกดีอยู่ค่ะ เลาะกันจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่เสียงอึ่งค่ะ ถ้าฝนตกแล้วอึ่งเพิ่นกะ อันนี้หลายค่ะ เพราะว่าเป็นสระข้างข้างนั้นเป็นสระจ้ะ เบิ่งทางนั้นก่อนค่ะแป๊บนึง แต่น้องชายเพิ่นเก็บได้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง เก็บมาจากสำนักงานได้หลาย โอ้พี่น้องนี่ค่ะนี่ค่ะ ดอกกระเจียวไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเอาดอกกระเจียวก่อนจ้ะวางเห็ดก่อนวางเห็ดก่อนจ้ะ ดอกกระเจียวค่ะงามๆ กำลังงามเลยค่ะ สองสามต้นจ้ะพี่น้องเลยค่ะ แต่ก่อนมีอยู่หลายต้นอยู่ค่ะที่นี่หมดเอาหลด ค่ะเด้อ ก็กำลังงาม จ้ะ บรรยากาศนะคะ เจียว ร่วงหมดจ้ะ อาหารปลาอาหารปลา อันนี้เห็ดปวกของน้องชายที่เพิ่นได้มาจากสำนักงานค่ะเลยเทให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกโรยแน่ล่ะค่ะ โอ้ยดอกมันร่วงหมดเนาะล่ะ
เออ หมู่บ้านของพอดี
บ่ อ้ายน่ะตุนล่ะ เก็บนั่นบ่ โอ้ดอกร่วงหมดค่ะดอกบ่งามเลย อืม